ใหญ่เนาะหมอนี่เนาะ กระดูกใหญ่ ลูกบักหยังเกาะ
68
เคฟบ่
KF68
ใหญ่เนาะ กระดูกใหญ่ดีเนาะ อ้าว ตีไว้ยังนอนเนาะ เซียนเลี้ยงงัวเด้อ เซียนงัว เซียนเลี้ยงงัวเห็นกัน มาซุ่มกันแล้วเด้
เออ หยุด หยุด หยุด
อาการเป็นจั่งใดก็เว้าให้ฟังแหน่
มันอยากย่างเป็นขยิวนะเนี่ย มันลางเทื่อปกติอยู่ ลางเทื่อผัด มันเป็นเงาๆ
เขาซ่อมเบิ่ง เพิ่นอาจจะบ่สบายน่ะ เบิ่งอาการเพิ่นเบิ่ง
เจ้าว่า มาสามมื้อฮะ จักไข้จักหยังเลย มันแบบว่าเป็นบ่ซื่นนะหั่นน่ะ ลางเทื่อบัดย่างขยิวอยู่ นั่นขาข้าง ข้างซ้ายนี่
เบิ่งพื้น เอาเข้าซ่องเลย เปิดเบิ่งพื้นเพิ่นเบิ่ง
เพราะว่ามื้อเช้านี่จับพื้นรถนี่ปังโลดนะ ว่าตัวเป็นที่สั่ง
เป็นในพื้นบ่หรือเป็นในข้อ
เป็นในพื้นอยู่
พื้นบ่
มา มา มา
ไป ไป เตะบ่นี่นะ ใหญ่เนาะ กระดูกมันใหญ่ดีเลยเนี่ย
อย่าเบิ่งไกลๆ ว่ามันน้อย
แม่น
เบิ่งไกลๆ มันใหญ่
ที่ข้อยมาเห็นเบิ่งมื้อนี้ เอ้า ว่างัวตัวนี้กระดูกใหญ่ กระดูกใหญ่ดีเลยเนี่ย
โอ้ย
ไป
เดี๋ยวเบิ่งมันเพิ่นๆ
เออ
ไก่ปานนี้
แม่น ไป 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 แม่มันก็ใหญ่เลยนะ แม่มัน
มา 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 มา
ลูกไป โอ้โห
ผูกเบิ่ง ปานนี้ก็มัดเบิ่ง มัดอันเบิ่ง
ต้นก็ได้ ขามึงคือหมอนำบักเถิกมาแหน่
คนละแนวได้ แม่กับตัวเถิกโค้ง โค้งคนละโค้งได้ โครงสร้างคนละโค้ง
เพิ่นนี่ 31 เนี่ย
ถ้าพ่อเดียวกันกับออกมาก็บ่คือกัน
เออ บ่เป็น
ถ้าเป็นหนึ่ง ถ้าเพศผู้กับเพศแม่ เพศผู้มันจะโค้งกว่า โค้งใหญ่กว่า
นี่แพทย์นี่ มันสิจับเดี๋ยวมันสิเจ็บอยู่นี่ นี่ นี่
พื้นบ่ พื้น
แม่นี่ นี่อยู่ว่านี่
คอกเจ้าก็บ่ได้แฉะปานใดเนาะ มันก็ มันเพิ่ง มันเป็นมื้อใดล่ะมัน
เป็นได้สามมื้อนี่แหละ
อาจจะเหยียบไม้ยามเพิ่นย่างแล้วเป็นไม้ขูดเพิ่นก็ได้
เออ จักเด้อวางนี่ก็ได้
คันมามันเห็น
จับบีบๆ เบิ่งดู
คันลงคันหน้าน่ะคอยลงเนี่ย
เจ็บแล้วเพิ่นเจ็บ อาจจะไม้
น่ะ
ง่าไม้ง่าหยังที่เพิ่นย่างลงไปมันขูดพื้นเพิ่นแหละ
ขาอื่นบ่เป็นแม่นบ่
บ่มีแนว บ่มีแนวคาบ่
อันอื่นก็เป็นอันนี้พัด เบิ่ง เบิ่ง
เบิ่งเอาคัก
มันหงุดหงิด
เบิ่ง เบิ่ง
บ่นะ เบิ่งเด้อ ถ้าสัตว์เจ็บเด้อ ถ้าเพิ่นลงพื้นน่ะ จะเจ็บพื้นนี่ มันสิลงน้ำหนักบ่ได้เต็มที่เด้สัตว์
โอ้
คือถ้ามันลงได้เต็มที่มันบ่เจ็บ แต่เจ้าจับแบบนี้มันจะหงุดหงิดคือว่านี่ แต่
ก็ลงปกติอยู่
ก็ลงปกติ
ลงปกติอยู่
เล็บเด้ เพราะถ้าเจ็บพื้น ถ้าอาการที่เพิ่นเจ็บพื้นนี่ เพิ่นจะบ่ค่อยลงน้ำหนักได๋
โอ้
อันนี้เป็นหยัง เป็นแผลคือเป็นแผล
เพิ่นจะลงแบบลงบ่เต็มที่อะ พอทึ่งๆ จักหน่อยนี่ ลงแล้วปั๊บๆ ขึ้น ทกขึ้นนะครับ แต่ถ้านี่เพิ่นลงได้เต็มที่อยู่นี่
เป็นแผล
โอ้ย เป็นโรคลัมปีน่ะที่แรกนั่น
เป็นแต่เหิงบ่
โอ้ย เป็นแต่เหิง
บ่ อันนี้เพิ่นคือเป็นหนอง
เพิ่น
โอ้ย มันอันนั้น มันหลุดออกเด้ แต่ว่าบ่สิเอายาน่ะมาใส่อยู่ บ่ทันได้ใส่
เพิ่นก็ลงน้ำหนักได้เต็มที่อยู่นี่นะ
ลงน้ำหนักเต็มที่ บ่เพียงแต่ว่ามันเป็นบ่ซื่นนะแพทย์
บ่ งัวมันอากาศมันเปลี่ยน มันไข้ มันสองสามมื้อมานี่ฮ้อน แม่นบ่ มื้อก่อนน่ะ แล้วมาอากาศเย็นมื้อวาน มื้อก่อนสองมื้อนั่นนะ แต่มามื้อนี้มาฮ้อนบัดนี้นะ นี่ มันอาจจะเป็นไข้อ่อนๆ ก็ได้ เพิ่นก็ซึม
เป็นหนด ตัว เป็นบ่คักแต่เก่า โอ้ย
แต่ถ้า แต่ที่ว่าขาที่ว่าเพิ่นค่อยลง บ่แม่นเจ็บดอกพื้นดอก บ่แม่น
นี่มันเหยียบ มันมีแนวเหยียบบ่ ข้อยว่า หากบ่แม่นลงพื้นมันเจ็บ มันเป็นโรคนี่เนาะ
เพิ่นจะไข้นั่นแหละ ไข้อากาศเปลี่ยนนี่แหละ ไข้อ่อนๆ พอฮู้จักนี่นะ พอฮู้จักคิงนี่นะ นี่ ถ้าเจ็บพื้นมันอันนั้นแล้วนี่นะ สัตว์นี่นะ มันบ่ลงน้ำหนักหลาย
เออ
นี่
เอ้ย ฉีดยา
เพิ่นก็เป็นเซาๆ พื้นคอกเพิ่นก็บ่ได้แซะเนาะ บ่ได้แม่นน้ำเนาะ อากาศเปลี่ยนแหละ งัวไข้บ่สบาย อากาศเปลี่ยน ฮะ ช่วงนี้อากาศเปลี่ยนก็ดูแลสัตว์เฮาเด้อพี่น้องเฮา เพราะมันฮ้อน แล้วมันเย็นเนาะ สองสามมื้อกรมอุตุนั่นน่ะ วันที่ 8
มันฮ้อนแฮงๆ
8 9 10 น่ะ มันก็ครึ้มได้ มื้อก่อนก็ฝนตกได้ ลิ่นๆ จักหน่อย พอฮู้จักอยู่เด้
ก็หาตั้งแต่พื้นดังไฟแล้วนะ
ก็เป็นเนาะ แต่เบิ่งก่อนนี่ เดี๋ยวฝนตกมาก็เป็นไข้ขานี่สัตว์ คืออากาศมันเปลี่ยนก็โรคไข้ขาแล้วบัดนี้
อันก่อไฟ
ไข้สามมื้อ
ก่อไฟ
ครับ สัตว์ไตอ่อนแอก็เป็นแล้ว มีโอกาสเป็นทุกโต โอเค อากาศเพิ่นไข้นั่นแหละ ไข้อากาศเปลี่ยนแหละครับ เพิ่นไข้อากาศเปลี่ยนนั่นเนี่ย เดี๋ยวก็ค่อยดีขึ้นดอก ให้ยาลดไข้เพิ่นนำก็ได้
เออ แต่แพทย์นะ มันสิซักก็ซัก
โอเค